โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคุณอยู่กับขอแรงแรง Channel เช่นเคยครับกับเกม FIFA Online 4 โหมด Manager นะครับกลับมากับคลิป review นักเตะโหมด Manager อีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้ก็มาอยู่ใน ID ของคุณ Innocent Groom นะครับอ่านชื่อผิดต้องขออภัยนะฮะเอาไว้ว่าคุณ Innocent ละกันนะครับก็ขอบคุณมากนะที่ส่ง ID เข้ามานะฮะแล้วก็ต้องบอกเลยว่า ID นี้นะฮะเป็น ID ที่ถูกส่งเข้ามาแล้วผมจะจับนักเตะนะฮะพวกนี้มารีวิวนะครับโอเคครับผมแล้วมากันที่ตัวต่อไปครับวันนี้เราจะมากันที่เบลนะครับปีกซ้ายตำแหน่ง LW นะฮะสำหรับเบลตำแหน่ง LW ตอนนี้ยืน status ได้ 95 เลเวลเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Gareth Bale นะฮะเดี๋ยวไปดูแท็กติกกันก่อนครับแท็กติกนักเตะ Gareth Bale ก็ตามนี้นะฮะตามนี้นะดูกันเอาเองนะฮะสำหรับแท็กติกตามนี้นะฮะตำแหน่งปีกซ้ายนะฮะแล้วเล่นมาในแผนนี้นะฮะออกมาจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวไปดูกันครับสำหรับเบลแต่ก่อนจะไปดูนะฮะมาดูราคากันก่อนครับราคา Gareth Bale ตอนนี้ต้องบอกว่ายังแพงพอสมควรอยู่นะฮะราคา 27 ล้านกันเลยทีเดียวนะสำหรับ Gareth Bale ครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นปีกที่ราคาแรงเอาเรื่องนะฮะ แรงเอาเรื่องครับแต่คุณภาพจะขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าปีกนะฮะปีกวานอนคนนี้จะสามารถทำอะไรได้บ้างครับในโหมด Manager ตำแหน่งนี้นะครับผมนะฮะกับทีมนี้นะฮะกับปีกปี TT นะฮะที่ราคาค่อนข้างจะเอาเรื่องนิดนึงนะราคาเอาเรื่องเลยแหละนะฮะสำหรับ Gareth Bale TT +1 ไปลุยกันเลยครับ โอเคครับผมเดี๋ยวก็พามาดูจังหวะในเกมก่อนที่เราจะไปสรุปกันนะครับก็ดูจังหวะการเล่นของ Gareth Bale นะซึ่งเบลเนี่ยนะฮะต้องบอกก่อนนะว่าผมจับมาเป็นตำแหน่งปีกแล้วก็ตั้งแท็กติกไว้ให้เขาคอยคุมที่ริมเส้นนะฮะเพราะฉะนั้นการหุบเข้ากลางจะไม่ค่อยมีนะฮะแล้วก็ไม่ค่อยมีจังหวะจบสกอร์เองเท่าไหร่ครับส่วนใหญ่จะเป็นจังหวะ assist ให้เพื่อนสวยๆมากกว่าครับแล้วก็ได้ใช้ความเร็วที่ริมเส้นนะจังหวะนี้ก็ยกนิ้วให้เบลเลยครับนะฮะนิ้วกลางนะ <laughs> โอเคครับผม จุดเด่นของเบลนะฮะก็ลูกกลางอากาศนี่ค่อนข้างที่จะทำได้ดีนะ แล้วก็สมกับรูปร่างดีครับนะฮะ ก็ดูกันไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปสรุปท้ายคลิปนะฮะ จังหวะนี้เพื่อนจ่ายเข้ามาครับวิ่งเข้าไปแต่ไม่เจอบอลทั้งคู่ครับ <laughs> คือเพื่อนก็จ่ายไม่ตรงเบลก็วิ่งคนละรูเลยนะฮะ จังหวะนี้เพื่อนจ่ายเข้ามาครับก็เลี้ยงครับจังหวะส่วนใหญ่เวลาเบลได้บอลเนี่ยเบลจะพยายามที่จะกระชากเข้าในนะครับแล้วก็จ่ายให้เพื่อนด้านหลังกองหน้าที่กองหน้าจะวิ่งขึ้นไป2ตัวนะฮะ จังหวะนี้กระชากครับแล้วบังครับนะฮะจังหวะไหลเบียดไหลจังหวะโดนกระแทกจากด้านหลังนี่เอาอยู่นะฮะปีกตัวรูปร่างขนาดนี้นะครับสิ่งที่ได้มาก็คือความแข็งแกร่งมากกว่าพวกปีกตัวเล็กนะฮะที่จะปลิวง่ายจังหวะไหลเบียดไหลนะฮะ จังหวะนี้วิ่งเข้ากรอบเขตโทษเพื่อกดดันครับแต่เพื่อนไม่ส่งให้ฮะ จังหวะนี้อยู่ที่ริมเส้นครับส่งตัดเข้ากลางครับแล้ววิ่งเติมขึ้นมาริมเส้นครับ วิ่งไปนู่นแล้ว Gareth Bale แล้วเพื่อนก็ส่งกลับมานะฮะจะคอยกดดันอยู่ริมเส้นนะจังหวะนี้พลิ้วหลบมาได้ครับแล้วก็โยนนะจังหวะแบบว่าพลิ้วหลบแบบปาฏิหาริย์เข้าไปยิงอาจจะไม่ค่อยมีนะฮะเพราะว่าตำแหน่งแกเนี่ยยืนค่อนข้างห่างจากกรอบเขตโทษเลยทีเดียวนะแล้วก็มีกองหน้า2คนที่คอยวิ่งเข้าไปอยู่แล้วนะฮะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเบลจะไม่วิ่งเข้าไปเลยนะ จังหวะนี้เพื่อนโยนเข้ามาครับเบลก็พยายามจะแย่งหม่งครับแต่คู่ต่อสู้อยู่ด้านหน้าครับหม่งสกัดเอาไว้ได้ครับ จังหวะนี้อยู่ที่ริมเส้นครับเหมือนเดิมฮะ ตำแหน่งของแกนะฮะแล้วก็วิ่งเติมขึ้นไปครับ การรับส่งบอลกับเพื่อนนะทำได้ดีครับ การส่งบอลถือว่าทำได้แม่นเลยนะอาจจะไม่ใช่สายแบบว่าสายส่งบอลจ๋าแบบพวก ค่าส่งบอลเยอะแบบโหดๆแต่ว่าเบลนี่จ่ายบอลไม่ค่อยพลาดนะครับ ส่วนเรื่อง killer pass จ่ายตัดจากซ้ายมาขวาให้กองหน้าก็พอจะมีบ้างครับแต่อาจจะไม่ได้คมเท่าไหร่นะ ตอนนี้อยู่ที่ริมเส้นครับแตะบอลออกไปแต่ตามมาเล่นทันครับแล้วก็จ่ายติดครับ จังหวะนี้ก็เลี้ยงตัดเข้ามากลางครับส่งให้เพื่อนครับแล้ววิ่งเติมต่อฮะ เป็นจังหวะพยายามไล่บอลครับจังหวะนี้เพื่อนดักเอาไว้แล้วก็เข้ามาแย่งได้ครับ จังหวะนี้เพื่อนโยนเข้ามาครับแต่ลึกไปครับเบลไม่ได้โหม่งนะวิ่งเข้ากรอบเขตโทษพยายามจะโหม่งบอลนี่ทำได้ค่อนข้างดีนะสำหรับ Gareth Bale มีความเร็วอยู่แล้วครับความเร็วนี่โคตรจะโหดเลยนะสำหรับตัวนี้ครับ จังหวะนี้เพื่อนจ่ายให้แต่ไม่ทันครับอยู่ด้านหลังครับ จังหวะทำชิ่งกันง่ายๆครับเล่นร่วมกับเพื่อนตามแผนได้แบบปกตินะฮะไม่ค่อยมีห่วงบอลบ้าๆบอๆเท่าไหร่นะสำหรับ Gareth Bale ครับ เลี้ยงบอลส่งบอลนะทำได้ดีครับ skill chip แทบจะไม่ออกมาเลยนะจากการจับเล่นตำแหน่งนี้นะฮะแต่ถ้าเล่นกองหน้าอาจจะมีให้เห็นนะฮะตำแหน่งนี้อาจจะไม่ค่อยได้หลุดไปจบคนเดียวเท่าไหร่ก็เลยไม่ค่อยได้ชิปนะฮะ จังหวะนี้ก็โดนสกัดหัวทิ่มลงไปครับ จังหวะนี้เพื่อนทุ่มมาให้ครับ ส่งคืนเพื่อนครับแล้วก็ เลี้ยงตัดเข้าในครับแล้วส่งเข้า ก็จังหวะนี้รับบอลครับมองหาเพื่อนแล้วส่งกลับครับการเล่นร่วมกับเพื่อนถือว่าปกตินะฮะเป็นปีกคนหนึ่งที่ status ค่อนข้างดีนะแล้วก็ครบเครื่องเลยนะ ที่สำคัญคือรูปร่างของเบลนะค่อนข้างที่จะดีกว่าปีกตัวอื่นที่ผมเคยจับมานะฮะ เพราะฉะนั้นก็จะได้พวกแรงปะทะนิดหน่อยครับแล้วก็พวกเรื่องลูกกลางอากาศนิดนึงครับที่สามารถที่จะพักบอลพิงบอลได้แล้วก็เก็บลูกกลางอากาศได้ดีจังหวะนี้ยกให้เบลอีกครั้งหนึ่งครับยกนิ้วให้เบลนะฮะวิ่งชนมัสติวูดหัวทิ่มเลยครับเพื่อนตัวเองแท้ๆนะฮะ ก็สำหรับกองหน้าทั้ง3ตัวของทีมนี้ค่อนข้างที่จะเก็บลูกกลางอากาศดีนะครับนี่คือจุดได้เปรียบด้วยนะฮะทั้งเบลทั้ง R9 หรือว่าทั้งคาวานี่เองก็ตามนะครับจังหวะนี้ก็จ่ายให้เพื่อนยิงเข้าไปครับนะฮะทั้ง3คนอย่างที่บอกนะฮะ เทคตัวดีทั้ง3คนเลยนะเป็นกองหน้าที่ต้องบอกว่าเก็บลูกกลางอากาศได้ดีครับ จังหวะนี้เบลก็พักอกครับพยายามพลิ้วหลอกมาเองครับหลอกมาได้แล้วก็โยนฮะ จังหวะพลิ้วที่ริมเส้นถือว่าทำได้บ่อยนะครับสำหรับตัวนี้นะถึงว่าค่าคล่องตัวจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่า ตัวพี่แกเองเนี่ยนะฮะเลี้ยงบอลค่อนข้างเก่งอยู่ครับแล้วรวมกับ skill ไอ้ speed dribbler เข้าไปอีกนะฮะ ก็ทำให้ชอบเลี้ยงบอลนะฮะ จังหวะนี้ส่งให้เพื่อนเพื่อนยิงติดครับ จังหวะนี้ก็วิ่งหลงกันอีกแล้วครับ ส่วนใหญ่นะฮะจะจ่ายบอลให้เพื่อนไม่พลาดนะแต่เพื่อนชอบจ่ายบอลให้แกพลาดนะอาจจะเพราะขึ้นเร็วเกินไปหรือเปล่าจังหวะนี้ถ้าเป็นจังหวะแบบนี้นะยิงด้วยเท้าซ้ายกดเต็มข้อไปที่เสาไกลอย่างนี้เป็นลูกถนัดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าจับมาเล่นตำแหน่งปีกซ้ายเนี่ยนะฮะมันจะยิงลูกลักษณะนี้นะ จากเท้าซ้ายนะครับอัดเข้าไปที่เสาไกลนะบอทมันจะประมาณนี้ไม่ก็อัดเข้าเสาแรกนะครับ มันจะน้อยนะครับถ้าคนเอาถนัด ปีกที่ถนัดซ้ายมาเล่นปีกขวาใน manager ขออภัยนะฮะกระตุกลวนนิดหน่อยครับเครื่องผม <laughs> ก็ดูกันไปนะฮะถ้าเอาปีกที่ถนัดเท้าซ้ายมาเล่นในตำแหน่งปีกขวาใน manager นี่มันไม่ค่อยล็อกเข้ามาปั่นเองนะเพราะว่าไม่รู้เป็นไร AI มันไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นนะครับแต่พอมาเล่นเป็นปีกซ้ายเนี่ยมันมักจะได้จบด้วยเท้าซ้ายนะฮะก็ไม่เป็นไรครับก็มันเล่นยังไงเราก็ปรับตัวตามนั้นนะฮะสำหรับ ไอ้ manager นะจังหวะนี้ก็ยิงครับ ไม่ได้ครับผม ก็ตอนนี้ก็กดดันอยู่ในกรอบเขตโทษอยู่นะโยนเข้ามาลึกไปหน่อยครับเกือบได้โหม่งฮะแต่ผู้รักษาประตูเร็วกว่าครับ จังหวะนี้อยู่ที่ริมเส้นอีกครั้งหนึ่งครับใช้ความเร็วขึ้นมาแล้วโยนลูกนี้ลึกมากครับ เรื่องลูกโยนนะฮะโยนได้ลุ้นหลายลูกนะแต่ว่าก็มีจังหวะพลาดเหมือนเมื่อสักครู่บ้างครับถ้ามันลึกไปนะฮะแต่โยนเข้าหัวเพื่อนบ่อยอยู่นะ Gareth Bale ครับหลังจากที่ผมสังเกตดูนะ จังหวะปะทะถือว่าไม่ได้เป็นปีกที่บางนะครับเพราะว่าตัวแกเนี่ยมีค่าแข็งแกร่งพอสมควรเลยครับ แล้วค่าสมดุลก็ไม่ได้น้อยเวอร์วังอลังการด้วยครับนะฮะพอมีพอกินฮะ จังหวะนี้เพื่อนจ่ายมาให้ก็บังครับบังแล้วเล่นไม่ได้ครับ จังหวะนี้รับบอลครับแล้วเลี้ยงออกไป พลาดครับ บางครั้งก็ไม่รอดนะฮะสำหรับ Gareth Bale ครับ แต่จังหวะ ไซซิกแซกซิกแซกนะฮะเลี้ยงบอลซิกแซกนี่ก็พอทำได้อยู่นะถึงค่าคล่องตัวจะไม่ได้โหดมากครับแต่ว่าแกก็เลี้ยงบอลดีนะอย่างที่บอกครับ ถือว่าจัดเป็นปีกที่เลี้ยงบอลดีอีกคนนึงเลยนะแล้วก็รูปร่างดีด้วยครับตอนนี้ก็จ่ายทะลุช่องให้เพื่อนนะแต่เพื่อนไม่ถึงครับลึกไปนิดนึง เก็บลูกกลางอากาศเล็กๆน้อยๆก็ทำได้ค่อนข้างดีครับดีกว่าพวกปีกตัวเล็กๆก็แล้วกันแหละ <laughs> ก็คือพวกปีกตัวเล็กๆนี่เสียเปรียบนะเรื่องลูกกลางอากาศครับนานๆทีจะได้แย่งเขาโหม่งได้นะแต่เบลอย่างเงี้ยฮะมันจะเก็บลูกกลางอากาศได้ค่อนข้างดีกว่านะดีกว่าเยอะเลยครับแล้วตัวไม่ได้เตี้ยด้วยนะประเด็นครับ184เลยนะ เพื่อนจ่ายมาให้จังหวะนี้ก็ชิ่งต่อครับแล้วเพื่อนก็ยิงเข้าไปครับส่วนใหญ่จะเป็นจังหวะแอสซิสต์นะสำหรับเบลครับแล้วก็เป็นลูกจังหวะได้สับหน้ากรอบซะส่วนใหญ่นะไม่ค่อยได้เข้าไปยิงจ่อๆครับเพราะถ้ามีลูกยิงจ่อๆเยอะก็อาจจะมีลูกชิปให้เห็นบ้างนะฮะ แต่ใครที่จับไปเล่นกองหน้าคิดว่าน่าจะมีชิปให้เห็นนะจังหวะนี้ก็เป็นจังหวะฟรีคิกครับก็โยนเข้ามาให้เพื่อนเบาๆครับเพื่อนหม่งต่อแล้วส่งให้กันแล้วก็หม่งเข้าประตูไปเรียบร้อยเลยครับอันตูโรวิดาวฮะ จังหวะนี้เบลครับอยู่ที่ริมเส้นครับเอาตัวบังไว้ครับเอาก้นกระแทกครับโดนคู่ต่อสู้เอาตูดกระแทกออกไปเลยครับ จังหวะนี้ก็เป็นจังหวะเล่นตั้งแต่กองหลังขึ้นมานะครับก็ เป็นจังหวะแถมแล้วกันนะถือว่าเป็นจังหวะแถมให้ดูวิธีการยืนวิธีการเล่นแล้วกันครับ ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับแผนด้วยนะฮะ แต่ส่วนตัวผมชอบให้เบลเล่นปีกนะมันดูครบเครื่องดีครับจังหวะนี้รับบอลส่งต่อครับ จังหวะรับบอลแล้วสวนบอลไปข้างหน้านี่เป็นอีกคนหนึ่งที่เล่นเกมสวนกลับได้ดีนะเพราะว่าพวกตัวเร็วๆอย่างเงี้ยครับยิงด้วยเท้าซ้ายนี่ค่อนข้างหนักนะครับเพราะว่ายิงได้แรงเลยแหละนะฮะ จังหวะนี้เพื่อนก็ยิงออกครับส่งให้สวยๆนะ จังหวะนี้รับบอลครับอยู่ริมเส้นฮะ พยายามจะสู้กับกองหลัง2คนครับเอาตัวรอดได้ด้วยนะฮะ ถือว่าไม่ได้ถือว่าจะ เทอะทะอะไรถึงขนาดที่จะไม่คล่องตัวนะถ้าเป็นใน manager นี่ยังถือว่าคล่องตัวอยู่พอสมควรครับแต่ถ้าเล่น 1-1 อันนี้ไม่รู้นะครับว่าเบลคล่องหรือเปล่านะน่าจะไม่ค่อยคล่องเลยครับ น่าจะทื่อกว่าในเมเนนะแต่ในเมเนก็ยังคล่องอยู่ครับจังหวะนี้ส่งให้เพื่อนยิงสวยๆครับแต่เพื่อนยิงไม่เข้าครับ เลี้ยงบอลติดเท้าดีนะจังหวะ เมื่อสักครู่ก็อย่างที่เห็นนะครับเบลจะเป็นคนที่รับบอลไม่ค่อยกระชอกนะ ถ้าเทียบกับ กองหน้า อย่างคาวานี่นะฮะเบลนี่จะรับบอลค่อนข้างดีกว่านิดนึงนะ แต่ถ้าเทียบกับปีกตัวอื่นก็ทำได้พอๆกันครับนะฮะเรื่องการรับบอลเลี้ยงบอลนะครับแต่ตัวแกเนี่ยไม่ได้เล็กเพราะฉะนั้น ก็จะเป็นคนที่ อย่างที่บอกครับได้เปรียบพวกปีกตัวเล็กๆอยู่พอสมควรครับนะเอาเป็นว่านะฮะเดี๋ยวเรามาสรุปกันก่อนดีกว่านะสำหรับ Gareth Bale ครับนะก็เป็นปีกที่ชิงจังหวะค่อนข้างเก่งนะครับเก่งพอๆกับพวกกองหน้าเลยแหละนะฮะส่วนเรื่องค่ายืนตำแหน่งเนี่ยถือว่าสูงนะเพราะว่าค่ายืนตำแหน่งที่สูงเนี่ยแหละฮะทำให้การเล่นเกมรุกเนี่ยค่อนข้างที่จะเติมไปในพื้นที่อันตรายได้ค่อนข้างบ่อยนะครับแล้วก็ยืนตำแหน่งค่อนข้างดีนะฮะลูกกลางอากาศถือว่านะฮะทำได้ดีนะผมคิดว่าทำได้ดีนะจากสายตานะฮะแล้วก็พวกแบ็คเนี่ยนะฮะถ้าเจอแบ็คตัวเล็กๆประกบเนี่ยนะฮะก็เตรียมตัวเลยครับเจอเบลแน่นอนครับถ้าแบ็คตัวเล็กประกบเบลนะครับนะฮะสู้เบลไม่ได้นะครับแล้วก็จังหวะไหลเบียดไหลนะฮะทำได้ดีกว่าพวกปีกตัวเล็กๆอยู่แล้วนะแล้วก็เป็นปีกกึ่งๆกองหน้านิดหนึ่งนะฮะสำหรับ Gareth Bale นะเล่นกองหน้าได้ดีแล้วก็เล่นปีกได้ดีด้วยนะผมคิดว่าเล่นหน้าน่าจะดีเหมือนกันนะแต่ไม่เคยลองจับเล่นนะครับเพราะว่าค่า status เนี่ยเอื้อไปให้หน้าเป้าหน้าต่ำด้วยนะฮะแล้วก็ความเร็วนี้เอาเป็นว่า เรียกได้ว่าความเร็วจัดจ้านเลยนะครับเร็วที่สุดในปีกที่ผมเคยลองจับมาแล้วนะครับนะฮะเร็วกว่าพวกมาคิตายานมาราโดน่าอีกด้วยซ้ำนะแล้วขาก็ยาวกว่าด้วยนะไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่านะครับก็การวิ่งกดดันในพื้นที่อันตรายนะครับถือว่าทำได้ดีแล้วก็ทำแบบรัวๆด้วยนะครับทำตลอดนะฮะแล้วก็การรับส่งบอลทำชิ่งนะครับอยู่ในระดับที่เรียกได้ว่าดีเลยแหละฮะแล้วก็การจ่ายบอลนี่แทบจะไม่พลาดเลยนะถ้าสังเกตดูในคลิปนะครับการเปิดบอลถือว่าเปิดได้ลุ้นครับเกือบจะทุกลูกนะแต่ก็มีลูกที่เฟลบ้างนะฮะอาจจะไม่ได้แม่น 100% นะฮะส่วนลูกเตะมุมนะผมมองว่าขึ้นแย่งหม่งได้ดีนะแล้วก็ถ้าสมมติเปิดมาเพื่อนเปิดมาตรงเบลเนี่ยจะแย่งหม่งได้ค่อนข้างบ่อยครับพอสมควรนะฮะแล้วก็การไม่ใช่การครับเรียกว่าความคล่องตัวดีกว่าครับความคล่องตัวนี่ถ้าดูจาก status ดูเหมือนจะไม่เยอะนะแล้วก็ถ้าดูจากสายตาด้วยก็จะอาจจะไม่พลิ้วเท่าพวกปีกตัวเล็กนะครับน่าจะประมาณนี้แหละฮะส่วนการเลี้ยงบอลนี่ผมว่าแอบพลิ้วอยู่นะเอาตัวรอดได้เรื่อยๆครับนะฮะเอาตัวรอดได้เรื่อยๆไปแบบไปกับบอลได้ดีอะฮะจับบอลแรกเนี่ยหายห่วงนะผมคิดว่าหายห่วงเพราะว่าดูแล้วรับบอลแรงรับบอลเบานะครับไม่ค่อยมีจังหวะลั่นเลยนะฮะส่วนข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ Gareth Bale นี่เป็นตัวที่เท้าซ้ายเนี่ยยิงไกลแรงมากนะฮะผมมองว่าแรงกว่าเจ้า R9 อีกนะฮะแล้วก็ยิงเนี่ยได้ลุ้นตลอดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการยิงจากหน้ากรอบหรือว่ายิงจากในกรอบนะฮะด้วยเท้าซ้ายนะส่วนการผมจับมาเล่นปีกซ้ายเนี่ยนะฮะทำให้มีโอกาสยิงจากเท้าซ้ายค่อนข้างเยอะนะฮะแทนที่มันจะล็อกเข้าขวายิงนะมันเข้าซ้ายยิงซะเยอะกว่านะครับแล้วก็ทำได้ค่อนข้างที่จะดีด้วยนะฮะส่วนเรื่องเกมรับผมมองว่าเฉยๆนะถึงค่า status จะเยอะกว่าปีกคนอื่นๆหรือกองหน้าคนอื่นๆอยู่นิดหน่อยนะครับแต่ผมก็มองว่าไม่ได้ต่างกันเลยนะเกมรับนี่ช่วยได้พอๆกันเลยฮะการแย่งบอลก็ทำได้บ้างครับแต่ส่วนใหญ่จะทำไม่ค่อยได้นะฮะแล้วก็ ผมว่าเอาเป็นว่าไม่ได้เด่นเรื่องเกมรับดีกว่านะสำหรับ Gareth Bale ตัวนี้นะต้องย้อนกลับไปสมัยแกเล่นแบ็คนู่นแหละครับตอนเล่นแบ็คก็รั่วนะฮะ <laughs> แต่นะฮะแต่เรื่องเกมรุกนี่ทำได้ค่อนข้างโดดเด่นเลยนะเป็นปีกคนหนึ่งที่แบบว่าบุกสุดนะฮะบุกสุดนะบุกไปข้างหน้าใช้ความเร็วนะฮะได้คุ้มค่ามากๆนะฮะผมคิดว่าประมาณนี้นะส่วนค่าปฏิกิริยานะผมให้ไวแล้วกันนะเพราะว่าการพลิกตัวกลับตัวถือว่าทำได้ไวหมดเลยไม่ว่าจะเป็นจังหวะเพื่อนจ่ายให้ด้านหลังนะฮะพลิกตัวกลับมาเอาอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าไวอยู่นะไวกว่าปีกหลายๆตัวที่ผมเคยจับมานะฮะส่วน skill นะครับส่วน skill ดีกว่าครับ skill chip นะครับยังแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะผมมองดูนะจากตำแหน่งที่เล่นนะครับก็แต่ผมคิดว่าก็ดีแล้วล่ะที่เขาไม่ได้ชิปนะฮะเพราะส่วนใหญ่จะเป็นการ assist มากกว่านะฮะส่วนเรื่องเจ็บง่ายนะไอ้ skill เจ็บง่ายผมก็กดมา10กว่าเกมนะฮะ10กว่าเกมไม่เคยเจ็บเลยนะไม่เคยเจ็บอาจจะเพราะว่าไม่ได้โดนปะทะรุนแรงด้วยนะฮะแล้วก็ความโดดเด่นของจริงๆของเบลนี่คือจังหวะรับบอลนะครับจังหวะรับบอลจังหวะแรกแล้วกระชากเล่นต่อนะถือว่าเป็นคนที่ทำตรงนี้ได้โดดเด่นนะทำให้กองหลังที่เป็น AI เนี่ยมันจะ มันจะตามไม่ทันนะถ้าเจอพวกที่เล่นแบบนี้ได้ดีๆนะฮะสังเกตดูจังหวะรับบอลแรกแล้วกระชากนะฮะมันจะเปิดพื้นที่ให้สามารถเข้าในหรือว่าออกนอกได้แล้วเล่นต่อทำให้ทีมได้เปรียบในจังหวะเวลาสวนบอลขึ้นไปข้างหน้านะฮะก็ถือว่าชอบเลยนะจังหวะกระชากบอลของเบลครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ skill หลีกเลี่ยงเท้าไม่ถนัดที่เห็นนะฮะผมเห็นเท้าขวามันก็ยิงนะมันก็ไม่ได้หลีกเลี่ยงครับนะก็พยายามยิงขวาอยู่ครับถ้าเข้าขวามันก็ยิงขวาเลยฮะประมาณนั้นครับแต่ว่าเท้าขวา 3 ของแกเนี่ยฮะลูกยากๆอาจจะมีผลนะเพราะว่าเท้าขวา 3 ของเบลนี่ผมมองว่าถ้าเทียบกับคาวานี่ที่ 3 เหมือนกันนะเบลเท้าไม่ถนัดของเบลเนี่ยยิงออกทะเลเยอะกว่าคาวานี่นะครับนะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันอาจจะเพราะว่าตำแหน่งที่ยืนด้วยนะครับส่วนเท้าซ้ายนะครับในกรอบนอกกรอบนะถือว่าทำได้ไม่ค่อยหลุดกรอบเท่าไหร่นะใน patch นี้เนี่ยมันจะยิงลูกเวอร์ได้ยากกว่า patch ที่แล้วนะเพราะฉะนั้นก็เอาเป็นประมาณนี้ดีกว่าครับนะโดยรวมนะครับผมให้เป็นปีกกึ่งกองหน้าที่ครบเครื่องดีนะสำหรับเบลนะแต่ว่าราคานี่แอบเอาเรื่องอยู่นะฮะซึ่งอันนี้นะเป็นสิ่งที่ต้องไปตัดสินใจกันเอาเองนะครับแต่สิ่งที่ได้นะครับสำหรับปีกคนนี้นะก็คือรูปร่างครับนะฮะความเร็วนะครับจังหวะเบียดบังนะครับไหลเบียดไหลนะครับแล้วก็จังหวะยิงไกลนะครับแล้วก็เก็บลูกกลางอากาศนะครับสำหรับเบลก็จะประมาณนี้แหละครับจังหวะหลุดถ้าสมมุติได้หลุดจริงๆหายนะฮะเบลครับเพราะว่าแกไปกับบอลเร็วมากครับแล้วก็มีความเร็วทั้ง speed ต้นทั้ง speed ปลายเลยนะฮะก็ที่เหลือลองตัดสินใจกันเอาดูนะสำหรับ Gareth Bale นะผมก็คง รีวิวได้ประมาณนี้เลยครับเอาเป็นว่าถ้าสมมุติว่าใครนะฮะที่ใช้อยู่ในตำแหน่งอื่นแล้วใช้แล้วมัน work ไม่ work ยังไงลองคอมเมนต์บอกได้นะเพราะว่าผมก็จับมาตำแหน่งเดียวนะครับแล้วก็สำหรับคนที่รอตัวอื่นก็รอนิดนึงนะครับสำหรับผมจะรีบพยายามตัดลงให้แล้วกันนะสำหรับ Gareth Bale ก็ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนอาจจะยาวกว่าตัวอื่นหน่อยนะสำหรับตัวนี้ครับจังหวะก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะปีกนะฮะเพราะมีส่วนร่วมทั้งเกมรุกและเกมรับค่อนข้างเยอะนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากนะฮะแล้วก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ด้วยกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนถ้าอยากเป็นกำลังใจให้มากๆนะครับแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบายฮะ